สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป ห้า นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องบริการของ Google นั่นเองค่ะ นักเรียนก็น่าจะใช้บริการของ Google อยู่เยอะเลยใช่ไหมคะช่วงนี้ <laughs> ไปดูกันนะคะ ใบความรู้นะคะของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะคำชี้แจงก็คือนักเรียนดูหนังสือประกอบได้นะคะ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสาม นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ด้วยนะคะ ไปดูกันแต่ละตัวเลยนะคะ บริการของ Google นะคะ อ่ะ ดูกันนะคะ อันแรกเลยที่เราใช้บ่อยคือตัวนี้ใช่ไหมคะ Google Search นะคะ หรือว่า อ่า ในการใช้ในการค้นหาข้อมูลนั่นเองนะคะ ต่อไป อ่า ที่ใช้อีกก็นะคะ ครูยุ้ยไม่ได้ใส่มาในนี้ก็คือ Google Classroom ใช่ไหมคะ เพราะว่าใช้เรียนกับครูยุ้ยนั่นเอง YouTube ก็เป็นบริการของ Google นะคะ อ่า เป็นส่วนหนึ่งของ Google เช่นเดียวกัน เขาเป็นบริษัทเดียวกันนะคะ อ่าฮะ โอเค Google Map นะคะ Google Map คืออะไร คือแผนที่นะคะ คือแผนที่ อ่า Google Photo นะคะ คือเอาไว้เก็บรูปภาพนะคะ ถ้าใครที่ใช้โทรศัพท์ Android เนี่ย ก็จะมีตัวนี้อยู่ด้วยนะคะ เป็นการเก็บ อ่า ภาพเอาไว้ใน Google Drive ของเรานั่นเองนะคะ Google Form ตรงนี้ นักเรียนอาจจะเจอบ่อยนะคะ เวลาทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้ส่งให้กรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ก็คือเป็นการกรอกข้อมูลผ่านระบบ Google Form นั่นเองค่ะ ต่อไปอีเมลนะคะ อันนี้ครูยุ้ยก็ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ ในบทก่อนๆนี้นะคะ การส่งอีเมลต่างๆนะคะ ก็คือเป็นการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง Google Earth นะคะ ก็เป็น อ่า เขาเป็นญาติกันกับ Google Google Map นะคะ เขาเป็นญาติกัน <laughs> นะคะ ก็คือ Google Earth เนี่ยจะเป็นการถ่าย อ่า จะเป็นในแผนที่ในลักษณะของการภาพถ่ายดาวเทียมเนาะ อ่า นะคะ แล้วก็คือเหมือนมองเห็นชัดเลยนะคะว่ามีต้นไม้ มีตึก มีอะไรนะคะ โอ้โห ชัดมากนะคะ ใน Google Earth เนี่ยนะคะ โอเค เดี๋ยวครูยุ้ยจะเปิดให้ดูไหมนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะเปิดให้ดูดีกว่าไหมนะคะ ว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้าง โอเค นะคะ แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ หน้าจอค้าง อ่ะ นะคะ บริการของ Google เหมือนที่ครูยุ้ยอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ สัก สองสาม อย่างนะคะ อ่า ในส่วนของบริการของ Google นะคะ เราก็จะใช้กันอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ โอเค อ่านะคะ คือตัวนี้เลยนะคะ Google Search นะคะอ่า Google Search คือตัวนี้ เราใช้ในการค้นหาข้อมูลนะคะอ่ะดูตรงนี้ได้เลยนะคะ บริการของ Google มีเยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะ Google ค้นหานะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ Search Engine นั่นเอง Google Map นะคะอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูยุ้ยหาหน่อยซิว่าครูยุ้ยอยู่ตรงไหนตอนนี้นะคะ ครูยุ้ยอยู่ตรงไหน อ่าแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูยุ้ยลองดู อ่า ดูจุดที่ตัวเองอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้นะอยู่ตรงไหน อ่า ก็คือนะคะครูยุ้ยอยู่ที่ละไมนั่นเองนะคะ นี่ครูยุ้ยอยู่แถวๆนี้นะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปตรงนี้คือ Google Map นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูยุ้ยจะพาไปดู Google Earth นะคะอ่าเขาเป็นญาติกันนะคะ กับ Google Map นี่เห็นไหมคะ นี่คือ Google Earth นะคะ นี่คือ Google Earth นะลองหาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมซิอยู่ตรงไหนนะคะ มีหรือเปล่านะ เจอไหมใน Google นะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไมชึบอยู่ตรงไหน นี่ อุ้ย มีภาพขึ้นด้วยเห็นไหมคะ มีภาพอาคารเรียนของเราขึ้นด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะไหนลองซูมเข้าไปดูหน่อยซิ เจออะไรบ้าง อ่า ตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็นสนามฟุตบอลใช่ไหมคะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นอาคารเรียนสี่ของเราเนาะนะคะ อาคารสีชมพูอะนะคะ ตรงนี้เสาธงเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหลังอาคารเรียนสี่เนาะ นี่อาคารหนึ่งใช่ไหมอ่า นี่อาคารเรียนหนึ่งนะคะ อันนี้อาคารเรียนสอง ตรงนี้คืออะไรคะ โรงอาหารนะคะ ตรงนี้คือโรงอาหาร อ่า ตรงนี้โรงอาหารเนาะ นี่โรงยิมนะคะ นี่โรงยิม อ่า นี่ลานจอดรถเนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ นี่คือ Google Earth นะคะ โอเค ต่อไปมีอะไรอีกนะคะ Google Form อ่ะ Classroom นะคะ ก็นักเรียนเข้าเรียนกันอยู่แล้วนะคะ Google Form ก็จะมีหน้าตาเหมือนที่เราเคยทำข้อสอบกันนะคะ ประมาณนั้น นี่ Google Earth ในนี้ก็มีนะคะ โอ้โห มาแบบอวกาศเลยนะคะ อ่า ระหว่าง Google Map กับ Google Earth เนี่ยเขาก็เป็นญาติกันเนาะ โอเค ประมาณนั้นนะคะ ก็ อ่านะคะ ประมาณนั้นนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูเปิดให้ดูนะคะ ต่อไป ถ้าใครอยากรู้ว่าบ้านตัวเองตัวอยู่ตรงไหนก็ไปค้นหาใน Google Map ดูนะคะ <laughs> อ่ะคราวนี้นะคะคำชี้แจงในใบงานนะคะ ก็คือนักเรียนคัดลอกใบงานลงในสมุดนะคะ ศึกษาวิดีโอที่คุณครูส่งให้เขียนชื่อสกุลในสมุดทุกหน้านะคะ ส่งงานใน Classroom นั่นเองค่ะคำถามวันนี้มีไม่เยอะนะคะ สามข้อเท่านั้นเองนะคะ มีทั้งหมด ห้า คะแนนนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่านักเรียนนะคะตอบคำถามเกี่ยวกับบริการของ Google นะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยใช้บริการของ Google เพื่อทำอะไรทำอะไรบ้างนะคะ ตอบมานะคะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนใช้บริการใดของ Google ในการวางแผนเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด เพราะเหตุใดนักเรียนใช้บริการอะไรบ้างนะคะอ่ะเหมือนที่ครูยุ้ยพูดไปเมื่อกี้นะคะ มีทั้ง Google Search Google Map นะคะ Google Earth นะคะอ่า YouTube ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Google ด้วยนะคะเขาก็เขาก็เป็นญาติกันนะคะเขาบริษัทเดียวกันนะคะโอเค แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้านักเรียนต้องการสำรวจตำแหน่งต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นักเรียนควรจะเลือกใช้บริการใดเพราะเหตุใดนะคะ แค่นี้เองนะคะ มีไม่เยอะสามข้อนะคะ โอเค ก่อนจากกันไปนะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ครูยุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ